สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพฤษภค่ะ เรามาดูกันนะคะ สรุปโดยภาพรวมของชาวราศีพฤษภประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไรค่ะ เรามารู้เรื่องแรกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวราศีพฤษภ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอความรัก เกณฑ์ความรักครั้งใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่คนมีคู่ระมัดระวังความเศร้า ความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา การตัดสินใจในการเดินหันหลังกลับให้กับความรัก เพราะในความรักจะมีเรื่องอีลุงตุงนางเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวราศีพฤษภ คนมีคู่ระมัดระวังมือที่สาม การแตกหัก การเลิกลา การพลัดพรากจากกัน แต่คนโสดมีข่าวดี อาจจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น ความรักครั้งนี้เป็นไปได้ ที่ในอนาคตจะเป็นได้การครองคู่กันเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ระมัดระวังค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน จะมีโชคตลอดทั้งปีนะคะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ อาจจะมีเงินทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กเข้ามาเกี่ยวกับเงินพิเศษ รายได้พิเศษ การขึ้นเงินเดือน เกี่ยวกับการเงินค่อนข้างดี แล้วเงินก้อนใหญ่ก็จะมีเข้ามาในมือค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ขอโทษค่ะ ชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินค่อนข้างดี โชคลาภเสี่ยงได้ตลอดทั้งปี มีโชคทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กเข้ามา ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานนั้น จะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แต่อาจจะชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทางไกล แต่การเดินทางไกลนั้นไปสู่ความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเดินทางไกลต่างประเทศ การขยับขยายธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ก็ยังคงอยู่กับการรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร แต่บอกได้เลยค่ะ การรอคอยสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีพฤษภจะประสบความสำเร็จในการรอคอยค่ะ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง ศรัทธาบูชาพระองค์ ปีใหม่วันเริ่มต้นบูชาองค์มหาเทพได้ คุณจะมีโชคดีสิ่งดีๆค่ะ สรุปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ระวังความเศร้าเกี่ยวกับความรัก การเงินโชคลาภมีตลอดทั้งปี ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก แต่รายจ่ายก็เป็นปกตินะคะ แต่เงินก็จะมีเข้ามาแต่แค่ไม่ขัดสนค่ะ การงานปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น สรุปให้เลยค่ะ การรอคอยสำหรับชาวราศีพฤษภจะประสบความสำเร็จ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณค่ะ